เอาเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม เป็นยังไงพี่น้องขึ้นลาวพัฒนาวันจันทร์โชคมันกันมาเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ออก856เลขล่างก็ออก48เนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี่เลขวิ่งมาน้ำกันเนาะพี่น้องเลขวิ่งมาน้ำกัน5กับ6ส่วนจับคู่นี่ให้เป็นตัวกัน56นี่ เพราะว่าเลขวิ่งมันมาน้ำกันดูเนาะพี่น้องเลขวิ่งรูดมาน้ำกันดูก็เลย ให้เป็นตัวกันคือ56เข้าตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้เน้น51ตัวร่องคือ61เลขมันออก56กับ48เนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณ FC ที่ติดตาม เมื่อเขาตัวกันตัวเน้น51บ่เขา มาตามกัน วันพุธที่13นะพี่น้องนะ วันพุธที่13เนี่ย มาเข้าตัวกัน เข้าตัวกันเข้าตรงๆ พี่น้องท่านใดอยาก เข้ากลุ่ม เข้าฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ID ไลน์มาได้ เข้าฟรีพี่น้องบ่ได้เสียเงินหรอก เข้าฟรี ID ไลน์มากก็คือ 0808576680 ข้างบนนี่คือเป็นเบอร์โทรพี่น้องท่านใดจะ แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยก็ให้โทรติดต่อมาเบอร์เทิงนี่เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด้อครับเด้อ หรือเข้ากลุ่มของสุดใจก็ได้พี่น้องเข้าฟรี มีแนวทางดีๆ คือยังห้าน้อยนี่ก็ เด็กวิ่งรูดจับคู่กับเข้าดีพี่น้อง มีห้าน้อย มีลาวพัฒนามีรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยต้องคนนะพี่น้อง ในแอดจิลงให้ โค้งสุดท้ายใกล้โค้งสุดท้ายเวลารัฐบาลไทย แต่ตอนนี้ก็เอาลาวไปก่อน เพราะว่าลาวมันก็อาทิตย์หนึ่งก็3 มื้อ ก็ได้แก้มือเร็ว พี่น้องท่านใดบ่หมาน วันพุธ13มีนา67 ลาวพัฒนา บน บนล่าง วิ่ง รูด บนล่างวิ่งรูด 3 4บนล่างวิ่งรูด3กับ4ส่วนจับคู่3 8 3 9 3 7 48เอา48กลับมาอีกบ่เอาอันใดก็เป็นไปได้หมดตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี่ก็ออก48แล้ว บางเที่ยก็มา ก็บ่แน่ มา8เอา48เมื่อคืนนี่ก็มา48แล้วเอาอันใดก็เป็นไปได้หมดพี่น้องมาได้ทุกตัว48 49 47ก็มีตัวกันคือเก่านะพี่น้องมีตัวกันคือเก่าตัวกันนี่ก็คือมือขึ้นนี่แหละพี่น้อง มือขึ้นนี่ก็มาตัวกัน เลขวิ่งกอดข้อกันมากก็คือตัวกันตัวกันก็คือเก่า ส่วนตัวกันนี่ก็คือ3 4อันนี้คือตัวกัน มือขึ้นกับตัวกันก็กอดข้อกันมา เลขวิ่งรูด6 5กับ6ก็มาน้ำกัน1 4อันนี้คือตัวกัน ตัวกัน ส่วนตัวเน้น วิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่4เน้นที่4เน้นที่4ส่วนตัวเน้นจับคู่ เมื่อคืนนี้บ่เข้าตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อเมื่อ คืนนี้เน้นในหา1ออกหา6มื้อนี้เน้นให้9ให้4 9ตัวกันตัวร่องก็คือ4 7ถ้า4บ่มา ถ้า4บ่มาถ้า3มาก็คือ ถ้า3มาก็คือ3 3 9แล้วพี่น้อง เอาพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องนะ ส่วนตัวเน้นก็คือเน้น4 9เมื่อคืนก็บ่ได้เข้าตัวเน้นได้พี่น้องเด้อตัวกันตัวร่องก็ พิจารณาเบิ่ง เอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อลาวพัฒนาวันพุธที่13มีนา2567บนล่างนี่ให้วิ่งรูด3กับ4เน้นที่4ส่วนจับคู่ก็มี38 39 37 48 49 47ส่วนตัวกันนี่ก็คือ3 4เบิ่งมันสิกอดข้อกันไหมบ่คือมื้อคืนนี่บ่เลขวิ่ง3 4กับ1 4แล้วพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ก็บ่มักก็ผ่านไปนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง อ่ะมันๆแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนเด้อ ก็ขอบุญขอบคุณ FC สู้ผู้สู้คนที่กดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม